นี่ครับเราจะพาทุกคนนะครับ มาอัปเดตนะครับ พื้นที่นะครับ สร้างสถานีรถไฟ ความเร็วสูงนครราชสีมานะครับ นี่ นะครับตอนนี้เขา มีการปรับพื้นที่ไว้แล้วครับ นี่นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะกว้างครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับในอนาคตก็จะโดนทุบนะครับ รวมถึงตึกสีขาวนี่ด้วยครับ นี่ครับสภาพพื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างหลังเดี๋ยว ตรงนี้ สักหน่อยก็อาจจะโดนรื้อนะครับ แล้วรวมถึง สถานีตัวเก่าด้วยนะครับส่วน ตรงนี้นะครับเขา บอกว่าที่บินมอไซค์เขาบอกว่าวันที่5เดือนหน้านะครับ ทางโครงการก็จะเริ่มเข้าพื้นที่นะครับ เนี่ยครับตึกขาวๆที่ผมบอกนะครับอันนี้ ตรงนี้จะโดนทุบนะครับ นี่นะครับแล้วก็ จะทุบยาวไปตรงนู้นนะครับส่วนเดี๋ยวรถไฟคันสีเขียว ที่เป็นรถจักรไอน้ำตรงนั้นก็น่าจะโดน ยกออกนะครับ เขาก็จะ สถานีก็น่าจะใหญ่ครับ ทีนี้ นะครับรถไฟกำลังวิ่งมา
โปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่ที่ชานชาลาที่ 2
นะครับทีนี้นะครับ
โปรด
ตรงนี้ ในอนาคตเขาก็จะเอารถไฟมารวมกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา
ก็จะมีทั้งรถไฟทางไกลรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะรวมกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่
ขบวนรถโดยสารเที่ยวในชานชาลาที่ 2เป็นขบวน
พื้นที่ ส่วน ที่มองไปตรงตะวันตรงนั้นก็จะเป็น
ที่ 432 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีขอนแก่นปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
ทางรถไฟความเร็วสูงที่มาจากข้างหน้าครับเห็นเครนไหมครับ นะครับ
เนื่องจากวันนี้ทางสถานีต้องเปลี่ยนขบวนรถไฟใหม่
นี่นะครับเริ่มมีการ
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
เทหินเทอะไรพวกนี้แล้ว นี่ทุกคนโอ้พื้นที่ใหญ่นะ
ให้ท่านนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เนี่ยครับเห็นไหม
มาที่ขบวนรถที่ 2 เท่านั้น
ไอ้ตรงตึกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเขาเริ่มเก็บของออกหมดแล้วครับ
โปรด เข้าที่ทางสถานีต้องเปลี่ยนขบวนรถไฟ
เนี่ย ตรงนี้ก็จะโดนทั้งหมดเลยครับ
ที่จะเดินทางไปยังปลายทาง
เห็นไหมเปล่าๆตรงนี้ฮะ
ชุมทางแก่งคอยให้ท่านนำสิ่งของและสัมภาระ
เนี่ยครับ เดี๋ยวเหลือแต่รอรื้อแล้วครับวันที่5นี่แหละ
ขบวนรถที่2
5 มีนาก็น่าจะโดนแล้วครับ นี่เห็นไหมร่องรอยการ เขาย้ายของออกหมดแล้วครับ นี่หลังจากนี้ก็จะ เริ่มก่อสร้างกันได้แล้วนะครับก็น่าจะเข้าโครงการแต่ ไม่รู้จะก่อสร้างตอนไหนนะครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว ก็จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ คน ตรงนี้ที่บอกว่าเขาจะทุบนะครับ ก็ตึกตรงนี้ครับ นี่นะครับ คือพื้นที่มันจะกว้างเป็นอย่างนี้ไปเลยครับ เขาน่าจะทำให้มันติดถนนใหญ่ให้มันเข้าได้นะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนมาลีนะครับ เห็นลุงรปภบอกว่าไอ้ลุงขับวินเขาบอกว่า ตรงนี้นะครับวินแกนับถอยหลังนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็อาจจะไม่ได้นั่งที่นี่เดี๋ยวจะย้ายไป นั่งกันตรงนู้นนะครับเพราะว่า บริเวณนี้เขาก็จะรวมเป็น พื้นที่โครงการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วครับ เห็นเล่าให้ฟังว่าตรงนี้ก็น่าจะโดน ทุบแล้วเนี่ยสถานีเก่า นะครับ นี่ อ๋อที่รำลึกกัน นะครับ โอเค เนี่ยครับ ในอนาคตหัวรถจักรตัวนี้ก็อาจจะได้โดนยกออกแล้วนะผมว่า อาจจะย้ายที่นะครับหัวรถจักรในตำนานนะครับ โอเค นี่นะครับเนี่ยหัวตัวเนี้ยก็น่าจะได้ย้าย ไปวางที่อื่นนะผมว่าคิดว่า นะครับโอ้โรงเรียนมาลีนี่อยู่ตรงข้ามกับ สถานีความเร็วสูงเลยนะเนี่ย นี่นะครับวันนี้เป็น สถานีเดิมนะครับเป็นสถานีเดิม นะครับเดี๋ยวในอนาคตมันก็จะไปรวมกันนะครับ อันนี้เขาจะปล่อยรถชุมทางแก่งคอยมาแล้วครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 432 ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
ครับ
ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 ออกจากสถานีนครราชสีมาแล้วค่ะ
อันนี้จะปล่อยรถแก่งคอยไปแล้วนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีภูเขาลาดโคกกรวด
อันนี้ปลายทาง ชุมทางแก่งคอยนะครับเป็นขบวนที่ 432นะครับ
จุดหินสูงเนินเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
มาจากขอนแก่นครับ ครับ เห็นเขาบอกเล่าให้ฟังว่า ในอนาคตเขาก็จะรื้อพื้นที่รางนะครับแล้วก็จะรวมกัน นะครับ ให้ ของรถไฟทางไกลจะอยู่ข้างล่างครับแล้วก็ รถไฟความเร็วสูงน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ ก็ได้ยินมานะครับยังแต่ว่ายังไม่ได้เช็คข้อมูลแน่ชัด อันนี้เป็นข้อมูลที่ถามมานะครับ นี่เป็นสถานีใหญ่ครับ มีรถวิ่งเข้าทั้งคืน เพราะว่ามันเป็น มีทั้งรถสายตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ตอนล่างก็จะมารวมกันที่นี่ครับ แล้วก็จะรวมกันเข้ากรุงเทพที่นี่ ตอนล่างก็มาจากอุบลครับแล้วก็ตอนบนก็อันนี้มาจากหนองคายนะครับ สถานีนครราชสีมาเป็นศูนย์กลางนะครับเป็นจังชั่น ใหญ่ นี่ครับทุกคนอันนี้เป็น ป้ายโครงการนะครับนี่ผมจะมาดู อ๋อ นี่ไงนะครับรูปแบบสถานีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ สีเขียวข้างล่างนี่น่าจะเป็น รถธรรมดาหรือเปล่า นะครับรถไฟราง ปกตินะครับแล้วก็ข้าง ส่วนสีน้ำเงินนี่น่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ อ๋อน่าจะอยู่ข้างล่างอันนึงอยู่ข้างบนอย่างนี้เลยครับ สีเขียวนี่น่าจะเป็นรถไฟความเร็วปกติ นะครับ ข้างบนน่าจะเป็นความเร็วสูงนะครับเพราะว่า ตัวรางมันยกสูง อ๋อนี่ไงดออิ่ง นี่ครับสถานีรถไฟความเร็วสูงจะอยู่ที่ ชั้น3นะครับรถไฟรางคู่อยู่ชั้น2นะครับ อ๋อเป็นประมาณนี้นะครับจริงด้วย นะครับ เป็นรถไฟทางไกลนะจะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็รถไฟความเร็วสูงจะอยู่ข้างบนนะครับเหมือนที่ผมพูดเป๊ะนะครับเนี่ยตามรูปนี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบสถานีนะครับ โอ้ใหญ่โตมโหฬารบานเพเวอร์เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบแปลนนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นไงล่ะ รูปแบบอลังการเลยครับโอ้บ้านเราจะมี รถไฟความเร็วสูงนะครับ นี่ นะครับอันนี้แผนผังนะครับ มี ช่วงต่อขยายด้วยนะครับไปถึง หนองคายนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการมาถึงโคราชแล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับอันนี้เป็นโครงการต่างๆของ รัฐบาลนะครับตอนนี้ น่าจะเริ่มตอนสมัยลุงตู่นะครับ นี่ครับ